ซีอีโอหนุ่มผู้ทรงอิทธิพล เดินออกจากห้องประชุมหรูหราในโรงแรมกลางกรุงเทพ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนบนพื้นหินอ่อน แต่ในอกกลับรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีก้อนหินทับไว้ แก้วไวน์ที่เขาดื่มเมื่อครู่ มีกลิ่นขมติดปลายลิ้นผิดปกติ ความรู้สึกมึนงงเริ่มคืบคลาน สายตาพร่ามัวเหงื่อไหลซึมออกตามขมับ เขาก้าวขาไม่มั่นคง ทุกเสียงรอบตัวฟังดูไกลออกไป เสียงพนักงานในล็อบบี้กลายเป็นเพียงเสียงเบาบาง ร่างกายแทบไม่ตอบสนอง ทันใดนั้น เสียงประตูบานเลื่อนดังขึ้น หญิงสาวร่างเล็กในชุดพนักงานส่งอาหารก้าวเข้ามา กลิ่นอาหารหอมอบอวลตัดกับอากาศเย็นจัดของแอร์ เธอสังเกตเห็นชายหนุ่มทรุดลงกับพื้น ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัวอย่างแรง มือสั่นเมื่อรีบเข้าไปพยุงเขา สัมผัสร่างกายเขาอุ่นผิดปกติ ลมหายใจถี่กระชั้น แววตาที่พร่าเลือนจ้องมาที่เธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอกัดริมฝีปากแน่นตัดสินใจอย่างไม่เคยคิดมาก่อน ในห้องพักโรงแรมที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจหนักหน่วงสะท้อนก้อง กลิ่นแอลกอฮอล์ผสมกับกลิ่นแชมพูจากเส้นผมของเธอ ความรู้สึกทั้งตึงเครียดและสับสนปะปนกัน แสงไฟนวลส้มส่องผ่านผ้าม่าน เงาของทั้งสองทอดยาวบนผนัง หญิงสาวรับรู้ได้ถึงแรงกดดันและความเปลี่ยนแปลง หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ภายในค่ำคืนเดียว ชะตาของทั้งสองคนถูกผูกพันกันอย่างลึกลับ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา รุ่งเช้าในกรุงเทพ เสียงนกร้องแว่วผ่านหน้าต่างกระจกสูง แสงแดดแรกลอดผ้าม่านเข้ามา ทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนเป็นอบอุ่นปนกดดัน ชายหนุ่มลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ศีรษะยังหนักเหมือนมีหินทับ กลิ่นน้ำหอมจางๆและกลิ่นสบู่สะอาด บอกเขาว่าไม่ใช่ห้องของตัวเองเพียงลำพัง หญิงสาวนั่งเงียบอยู่ที่ขอบเตียง สายตาเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความอับอายและหวาดกลัว มือบีบผ้าห่มแน่นจนข้อนิ้วซีด หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาหันมองเธอด้วยความสับสน แววตาคมที่เคยมั่นใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ริมฝีปากแห้งแต่พยายามเอื้อนเอ่ยเสียงแผ่ว แต่สิ่งที่ออกมากลับมีเพียงลมหายใจสั้นๆ ภาพเมื่อคืนไหลย้อนกลับมา ความร้อนเผาที่ฝังลึกในความทรงจำ มือสั่นเกร็งเมื่อพยายามจับต้องความจริง ความเงียบในห้องกลับยิ่งบีบคั้น หญิงสาวกลั้นน้ำตาไม่ไหว หยดสายไหลลงแก้มทีละเม็ด เธอรู้ว่าทุกอย่างไม่อาจหวนคืน และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงชั่วข้ามคืนธรรมดา ร่างกายเธอสั่นไหว สัมผัสลึกในอกบอกบางสิ่งกำลังก่อตัว เธอหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจดังก้องราวกับสัญญาณจากโชคชะตา เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ท้องฟ้าฝนในกรุงเทพหม่นมัว หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเช่าเล็กๆ ดวงตาเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นผลตรวจในมือ สองขีดแดงเข้มชัด หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น มือสั่นจนแทบปล่อยกระดาษร่วง ความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้ปรากฏตรงหน้า แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงหนึ่งชีวิต เสียงคุณหมอที่คลินิกก้องสะท้อนในหัว คุณกำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดและไม่ใช่แค่คู่ ลมหายใจเธอขาดห้วงราวกับโลกหยุดหมุน แฝดสี่ คำนี้ดังสะท้อนซ้ำในความคิด ห้องทั้งห้องเหมือนหมุนวน หญิงสาวก้าวออกจากคลินิก แสงแดดแรงส่องกระทบจนตาพร่า เสียงเครื่องยนต์บนถนนกรุงเทพดังไม่หยุด แต่สำหรับเธอทุกอย่างกลับเงียบงัน หัวใจสั่นแรงไม่เป็นจังหวะ เธอกุมท้องที่ยังแบนราบด้วยมือสั่นเทา คำว่าแฝดสี่ยังคงก้องสะท้อน ราวกับตรึงลมหายใจไว้ในอก ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ในขณะเดียวกันความอบอุ่นเล็กน้อยก็เกิดขึ้น เหมือนเปลวไฟเล็กๆในความมืด เพราะในตัวเธอไม่ใช่เพียงชีวิตเดียวที่กำลังเติบโต คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าแสงสว่างวาบทั่วกรุงเทพ หญิงสาวนั่งกอดเข่าในห้องเช่าเล็กๆ น้ำตาไหลปนกับเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เธอใจหายวาบ ชื่อของชายหนุ่มที่เธอไม่คิดว่าจะติดต่อมา นิ้วเธอสั่นจนแทบกดรับไม่ไหว เสียงทุ้มต่ำลอดออกมาจากปลายสาย แม้ฟังดูอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง ผมจำทุกอย่างได้แล้วคืนนั้น คำพูดนั้นทำให้ร่างเธอเย็นวาบ เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงหัวใจดังก้องจนแทบกลบเสียงฝน มือกุมโทรศัพท์ไว้แน่นราวกับไม่อยากให้หลุดไป ก่อนจะได้ยินประโยคถัดมาที่ทำให้เลือดในกายหยุดไหล คุณกำลังท้องใช่หรือไม่ หญิงสาวนิ่งเงียบ ริมฝีปากเม้มจนซีด น้ำตารื้นขึ้นในดวงตา แต่เสียงของเขายังคงกดดันผ่านสายโทรศัพท์ ตอบผมมาเถอะ น้ำเสียงจริงจังราวกับคำสั่ง เธอหายใจถี่มือกุมท้องโดยไม่รู้ตัว ความอบอุ่นเล็กๆใต้ฝ่ามือทำให้หัวใจสั่นไหว สุดท้ายเธอก็พยักหน้าช้าๆแม้ไม่มีใครเห็น เสียงสะอื้นหลุดออกมาก่อนจะเอ่ยคำเบาๆ ข้าฉันท้อง ความเงียบด้านปลายสายกลายเป็นความน่ากลัวที่สุด วินาทีนั้นฝนฟ้าคะนองดังสนั่น สายฟ้าแลบสว่างเข้ามาในห้องมืด เสียงหัวใจเธอเต้นรัวประสานกับเสียงฟ้าผ่า มือยังคงกุมโทรศัพท์แน่น แล้วเสียงเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุ้มต่ำชัดเจนและหนักแน่น คุณต้องอยู่กับผม เธอเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจดวงตาเบิกกว้าง เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณเลี้ยงลูกลำพัง ต่อให้เป็นแฝดสี่ผมก็จะดูแลทั้งหมด คำเหล่านั้นเหมือนสั่นสะเทือนลึกเข้าไปในจิตใจ หญิงสาวมือสั่น ความกลัวความไม่มั่นใจและความหมองปะปนกัน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังตกหนักแต่ในหัวใจกลับเริ่มมีแสงสว่างรำไร หญิงสาวยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้องเช่า เสียงฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก และเธอก็ได้ยินเสียงรถหรูจอดสนิทด้านล่าง แสงไฟหน้ารถส่องสว่างเข้ามาทะลุหน้าต่างเก่า เสียงประตูรถเปิดปิดดังชัดท่ามกลางสายฝน ร่างสูงในชุดสูทเข้มก้าวออกมา ดวงตาคมกริบมองขึ้นมายังชั้นที่เธอยืนอยู่ เธอหายใจสะดุด ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง ไม่คิดว่าเขาจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ความจริงกำลังเคลื่อนเข้าหาเธออย่างไม่มีทางหนี เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักและมั่นคง ทุกครั้งที่ดังเหมือนกระแทกเข้าไปในหัวใจ มือเธอสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่ไหว เมื่อประตูเปิดออก สายตาของทั้งสองประสานกัน เขายืนเปียกฝนแต่แววตากลับเด็ดเดี่ยว ไม่ใช่สายตาของคนที่ลังเล เขาก้าวเข้ามาโดยไม่รอคำเชื้อเชิญ กลิ่นกายอบอุ่นผสมกับกลิ่นฝนสดใหม่ ทำให้ห้องเล็กๆดูแคบลงทันที หญิงสาวถอยหลังเล็กน้อยแต่ไม่อาจละสายตา เขามองตรงไปยังมือที่กุมท้องของเธอ แววตาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนปนห่วงใย เสียงทุ้มต่ำเอ่ยอย่างมั่นคง เก็บของเถอะผมจะพาคุณกลับบ้าน คำพูดนั้นทำให้เธอใจสั่น โลกทั้งใบหมุนวนราวกับไร้ที่ยืน เธอกัดริมฝีปากแน่น แต่แววตาของเขากลับเปี่ยมด้วยคำสัญญาที่ไม่อาจปฏิเสธ รถหรูแล่นฝ่าฝนออกจากตรอกแคบ แสงไฟนีออนริมถนนกรุงเทพสะท้อนบนกระจกหน้าต่าง หญิงสาวนั่งตัวแข็งมองสองมือที่กุมท้องไว้แน่น หัวใจเธอสั่นระรัวราวกับกลองศึก ชายหนุ่มนั่งข้างๆเงียบสงัด แต่บรรยากาศรอบกายกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน เพียงแค่สายตาคมที่มองตรงไปข้างหน้า ก็ทำให้เธอไม่กล้าเอื้อนเอ่ยคำใด ไม่นานนัก แสงไฟเมืองค่อยๆเลือนหาย แทนที่ด้วยแนวรั้วสูงใหญ่และถนนเรียบเงียบ รถคันหรูค่อยๆชะลอจอดหน้าคฤหาสน์โออา ประตูเหล็กขนาดมหึมาเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีก้องกังวานในความเงียบ หญิงสาวเบิกตากว้าง ภาพตรงหน้าเหมือนโลกอีกใบที่เธอไม่เคยสัมผัส คฤหาสน์สีขาวสว่างตัดกับท้องฟ้าหม่นฝน แสงไฟระยิบจากโคมระย้าส่องลอดออกมาตามหน้าต่าง น้ำพุหินอ่อนกลางลานยังคงไหลรินแม้ฝนโปรย ทุกอย่างหรูหราเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ เมื่อรถหยุดสนิท ชายหนุ่มก้าวลงมาอย่างมั่นคง เขาเดินอ้อมมาเปิดประตูให้ สายตาคมกริบจ้องลึกจนเธอใจสั่น จากนี้คือบ้านของคุณ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยชัดเจน หญิงสาวก้าวเท้าออกไปอย่างลังเล พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหลายคู่ดังขึ้นในความเงียบ บรรดาคนรับใช้ในชุดเรียบร้อยพากันออกมาต้อนรับ สายตาพวกเขามองเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและไม่เชื่อถือ หญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายตาหลายสิบคู่ หัวใจบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก เธอก้มหน้าลงกุมท้องแน่น แต่กลับได้ยินเสียงเขาประกาศก้องชัดเจน นี่คือแม่ของลูกผมและเธอคือคนสำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้ ทันทีที่เสียงชายหนุ่มสิ้นสุดลง ความเงียบก็กดทับทั่วทั้งลานคฤหาสน์ ดวงตาของบรรดาคนรับใช้ยังคงจ้องมาที่หญิงสาว เต็มไปด้วยแววสงสัยและไม่ยอมรับ หญิงชราคนหนึ่งก้าวออกมาจากกลุ่ม เธอคือแม่บ้านใหญ่ผู้คุมกฎทุกอย่างในคฤหาสน์ แววตาเย็นชาสายตาคมราวกับมีด เธอกวาดมองหญิงสาวจากศีรษะจรดปลายเท้า ท่านซีอีโอผู้หญิงคนนี้ น้ำเสียงเธอแฝงไปด้วยการดูแคลน ท่าทางไม่เหมาะสมกับบ้านหลังนี้เลยสักนิด คำพูดนั้นเสียดแทงเข้าไปในใจหญิงสาวอย่างจัง ชายหนุ่มหันขวับมองทันที แววตาคมเข้มฉายความไม่พอใจ เสียงเขาดังหนักแน่นก้องไปทั่วลาน ผมบอกแล้วว่าเธอคือแม่ของลูกผม คนรับใช้หลายคนก้มหน้าลง แต่แววตาลอบมองยังเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ หญิงสาวก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกกลืนหายไป เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ มือใหญ่จับมือเธอไว้แน่น แรงกดอุ่นที่ฝ่ามือทำให้เธอหายใจได้อีกครั้ง ผมจะไม่ให้ใครแตะต้องคุณ เขากระซิบเบาๆ แต่ภายในคฤหาสน์โอ่อ่านี้ เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นทุกมุม สายตาที่ไม่ยอมรับยังคงตามมาไม่หยุด และเธอรู้ว่าการอยู่ในบ้านหลังนี้จะไม่ง่ายเลย วันถัดมา แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างบานสูง หญิงสาวตื่นขึ้นมาพร้อมความกังวลที่กดทับ เสียงกระซิบกระซาบของบรรดาคนรับใช้ยังดังสะท้อนในหัว เธอก้าวลงบันไดไม้แกะสลักอย่างระมัดระวัง ทุกสายตาที่รออยู่เบื้องล่างหันมาพร้อมกัน แม่บ้านใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางห้องโถง ใบหน้าคมเข้มไร้รอยยิ้มสายตาคมกริบ ถ้าคิดจะอยู่ในบ้านหลังนี้ เสียงเธอดังชัดเจนก้องไปทั่วโถง ก็ต้องพิสูจน์ว่าคู่ควรไม่ใช่แค่พึ่งคำพูดของท่านซีอีโอ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในใจ หญิงสาวยืนนิ่งมือกุมท้องแน่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ บรรดาคนรับใช้พากันยืนเรียงราย ราวกับกำลังรอชมการล้มเหลวของเธอ แม่บ้านใหญ่ส่งถาดเงินมาให้ บนถาดวางผ้าขาวสะอาดและขันน้ำ งานแรกของเธอดูแลห้องบรรพบุรุษ เสียงเน้นชัดทุกคำเต็มไปด้วยแรงกดดัน ห้องนั้นตั้งอยู่ในส่วนลึกของคฤหาสน์ ประตูไม้เก่าหนักอึ้งมีกลิ่นอับและฝุ่นจับหนา เพียงแค่ก้าวเข้าไปหญิงสาวก็รู้สึกเย็นเยือก ราวกับถูกเฝ้ามองจากเงามืดที่มองไม่เห็น มือสั่นเมื่อจับผ้าขาว เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือแม้อากาศเย็น ทุกฝีก้าวที่เดินเข้าไป เสียงหัวใจดังก้องจนแทบกลบทุกเสียงรอบข้าง ทันใดนั้น ประตูก็ปิดลงด้วยแรงกระแทกดังสนั่น เธอสะดุ้งเฮือกหันขวับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หญิงสาวยืนนิ่งอยู่กลางห้องมืด เสียงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ อากาศเย็นชื้นปะทะผิวจนขนลุกซู่ กลิ่นธูปเก่าและฝุ่นผสมกันจนหายใจติดขัด เธอพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ทุกย่างก้าวเหมือนพื้นหนักขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟจากโคมเล็กส่องเพียงริบหรี่ เงารูปบรรพบุรุษบนผนังจ้องมองลงมาด้วยสายตาแข็งกร้าว มือเธอสั่นเมื่อยกผ้าขาวขึ้นเช็ดโต๊ะไม้โบราณ เสียงไม้ลั่นดังแผ่วราวกับใครกระซิบ เธอหยุดชะงักหันซ้ายหันขวา แต่กลับพบเพียงเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในกระจกเก่า ทันใดนั้น เสียงดัง ปัง ก้องจากมุมห้อง ตะเกียงน้ำมันเก่าร่วงลงพื้น เปลวไฟลุกวาบขึ้นวูบหนึ่งก่อนดับสนิท ร่างเธอสั่นสะท้าน มือกุมท้องแน่นความกลัวบีบคั้นลมหายใจ สายตาจับจ้องไปยังมุมมืด และเห็นเงาหนึ่งเคลื่อนไหวแผ่วเบา ดวงตาเบิกกว้างหายใจสะดุด เงานั้นสูงใหญ่และนิ่งผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบเบาๆดังใกล้หู ผู้ที่ไม่ใช่สายเลือดไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ หญิงสาวแทบทรุดลง แต่ทันใดนั้นประตูไม้ก็เปิดออก แสงไฟจากโถงส่องเข้ามาแรงจ้า แม่บ้านใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเรียบเฉย ทำไมเธอสั่นขนาดนั้น น้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความพึงพอใจ คนรับใช้ที่ตามมามองกันด้วยรอยยิ้มเย็น เหมือนทั้งหมดคือบททดสอบที่เตรียมไว้ หญิงสาวกัดริมฝีปาก น้ำตาเอ่อคลอแต่ไม่ปล่อยให้ไหล เธอยืนขึ้นแม้ขาอ่อนแรง แววตาเต็มไปด้วยการตัดสินใจครั้งใหม่ หญิงสาวก้าวออกจากห้องบรรพบุรุษ เสียงหัวใจยังคงดังไม่เป็นจังหวะ ขาแทบไร้แรงแต่เธอก็ฝืนยืนให้ตรง ไม่ยอมให้ใครเห็นความอ่อนแอ แม่บ้านใหญ่จ้องมองด้วยสายตาคมกริบ ริมฝีปากกระตุกยิ้มบางๆถ้าอยากอยู่ในบ้านนี้ก็เตรียมใจให้หนักกว่านี้ คำพูดนั้นเหมือนคำตัดสินที่กดทับลงกลางอก คนรับใช้หลายคนแอบหัวเราะเบาๆแววตาเต็มไปด้วยการเย้าหยัน หญิงสาวก้มหน้าลง แต่มือยังคงกุมท้องไว้แน่นราวกับปกป้องสิ่งล้ำค่า คืนนั้นเอง เธอนั่งอยู่ในห้องนอนหรูหราแต่แปลกแยก แสงไฟจากโคมระย้าส่องลงมาเหนือศีรษะ แต่หัวใจกลับมืดมนและหนักอึ้ง เสียงประตูเปิดออกอย่างเงียบงัน ชายหนุ่มก้าวเข้ามาในชุดสูทที่ยังไม่ถอด ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เขามองเธอนิ่งราวกับอ่านใจได้ พวกเขาทำอะไรกับคุณหรือไม่ น้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นจนห้องทั้งห้องสะท้อน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตา แต่เธอส่ายหัวไม่อยากให้เขาเห็นความอ่อนแอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือใหญ่ยกขึ้นเช็ดหยดน้ำตาที่แก้มเธออย่างแผ่วเบา ความอุ่นจากสัมผัสทำให้หัวใจเธอสั่น จากนี้ไปผมจะปกป้องคุณเอง คำสัญญาแผ่วเบานั้น เหมือนแสงไฟที่ส่องเข้ามาในความมืด เธอกัดริมฝีปากแน่นพยักหน้าช้าๆในอกเริ่มมีประกายของความกล้าหาญ แต่ที่เธอไม่รู้ คือการทดสอบที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ค่ำคืนสุดท้ายก่อนพายุฝนใหญ่จะผ่านพ้น หญิงสาวยืนอยู่กลางสวนคฤหาสน์ แสงจันทร์ส่องลงบนใบหน้าที่เปียกชื้นจากน้ำตาและฝน แต่ในแววตากลับไม่ใช่ความหวาดกลัวอีกต่อไป เธอผ่านทุกการทดสอบ ผ่านทุกสายตาที่เหยียดหยาม และยังคงยืนหยัดเพื่อชีวิตเล็กๆสี่ดวงในครรภ์ หัวใจอ่อนแอเมื่อวันแรกบัดนี้แข็งแกร่งเกินใครคาดคิด ชายหนุ่มเดินเข้ามาจากด้านหลัง สูทดำเปียกน้ำแต่ดวงตายังคงมั่นคง เขายื่นมือออกมาจับมือเธอแน่น ความอบอุ่นที่ส่งผ่านทำให้หัวใจเธอสงบลงทันที ผมขอโทษที่ปล่อยให้คุณเผชิญเรื่องร้ายเพียงลำพัง เสียงทุ้มต่ำสั่นไหวด้วยความจริงใจ ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่เคียงข้างคุณและลูกเสมอ หญิงสาวหลับตาลงชั่วขณะ น้ำตาอบอุ่นไหลอาบแก้มแต่ครั้งนี้คือหยดน้ำตาแห่งความสุข เธอกุมมือเขาแน่นตอบกลับด้วยเสียงเบา เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เช้าวันถัดมา แสงอาทิตย์แรกส่องเข้ามาเหนือคฤหาสน์ใหญ่ เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวและชายหนุ่มดังก้อง ความหวังใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้น ในอกเธอรับรู้ได้ชัดเจน ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่เพื่อชีวิตน้อยๆแฝดสี่ที่กำลังจะลืมตาดูโลก และเพื่อบ้านหลังนี้ที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวแห่งความเจ็บปวดความหวาดหวั่นและการทดสอบ ได้หลอมรวมกลายเป็นสายใยที่แข็งแรงที่สุด สายใยของครอบครัว และจบลงด้วยคำสัญญาที่จะปกป้องกันและกันตลอดไป